สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะอยู่กับดิฉันนยาและลุงแจ่มของเราคุณวิทูลวันนี้ดูแปลกตาไปสักหน่อยค่ะ
ครับวันนี้เราออกมานอกสถานที่เลย
ค่ะ
ออกมาหาชุมชนใช่ไหมครับวันนี้
แต่ก็ไม่ไกลมากเพราะว่ายังอยู่ในพื้นที่อาคาร
ครับ
Nation Tower นะคะบางนาอยู่เหมือนเดิม
ครับวันนี้มีชุมชนจาก บางนาแล้วก็ปากน้ำแล้วก็บางพลีแล้วก็หลายแห่งนะครับเพื่อที่จะมาร่วมกันเป็นชุมชนโดยหวังว่าถ้าหากว่าเราสามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุข
ค่ะ ค่ะ
โดยชุมชนของเราเอง
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นชุมชนที่ดีที่สุดใช่ไหมครับดูที่บ้านเราไปดูนะครับว่าวันนี้มีใครมาบ้างเรามาร่วมกันเป็นชุมชนคนบางนาเพื่ออะไร
ค่ะ เป็นการรวมพลังครั้งใหญ่เป็นปรากฏการณ์ที่จะสร้างความสุขแบบยั่งยืนให้กับชุมชนแล้วก็พัฒนาชุมชนให้ก้าวไกลไปได้ไม่แพ้ชุมชนอื่นๆด้วยนะคะวันนี้มีกิจกรรมมากมายและไปดูกันว่าเครือข่ายของเรามีใครกันมาบ้าง
ครับ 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 อืม ไปดูวัตถุประสงค์ก่อนทำทำไม
ได้เลยค่ะ ใช่ค่ะทำทำไมนะคะแล้วก็ไปดูการร่วมมือร่วมมือของเครือข่ายต่างๆค่ะเชิญค่ะ
ครับ
ระดม ความคิดแนวทางและพลังทั้งหมดของชาวบางนา โดยที่คมชัดลึกเราเป็นผู้ประสานให้เกิด เพราะว่าเราเชื่อว่าชุมชนบางนาเนี่ยเป็นชุมชนที่มีพลังมหาศาลเติบโตขึ้นทุกวัน และมีฝ่ายต่างๆที่ต้องการจะทำความดี สร้าง กำลังให้กับ ชาวบางนาทุกๆด้านแต่เป้าหมายหลักที่เราเชิญชวนท่านมาก็คือว่าทำอย่างไรเราถึงจะให้ทุกฝ่ายทุกหน่วยทุกพลังของชุมชนบางนาเนี่ยสามารถมีจุดประสานที่จะมาช่วยกันสร้างคุณภาพชีวิต ฉะนั้นผมหวังว่าวันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะมาปรึกษาหารือกันว่าเครือข่าย บางนาเนี่ยมีกิจกรรมอะไรที่ท่านทั้งหลายอยากจะให้ทำบ้างและเราก็จะประสานให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาทำให้ชุมชนบางนาเป็นตัวอย่างของชุมชนที่ประชาชนทุกฝ่ายมาร่วมกัน ท่านผบตรนี่ก็อยู่บางนานะครับ เป็นเพื่อนบ้านผม เช้าๆยังเจอกันระหว่างออกกำลังกายแล้วก็ได้รับปากว่าจะมาร่วมกันทำให้ ชุมชนบางนาเนี่ยเป็นชุมชนที่ทั้ง ผู้อยู่อาศัยผู้ไปทำธุรกิจผู้มีกิจกรรมเนี่ยสามารถทำร่วมกันได้ เราฝันเห็นถึงห้องสมุดที่ เด็กๆบางนาสามารถมาใช้เราคิดว่าถ้ามีกิจกรรมกีฬา เด็กผู้ใหญ่ทุกระดับสามารถมาร่วมกันได้ มีการออกกำลังกายร่วมกัน มีการตั้งระบบเตือนภัยช่วยเหลือกัน มีการเฝ้ามองให้ จุดต่างๆของบางนาทั้งหลายแหล่เนี่ยเป็นจุดที่สามารถสร้างให้เกิดการร่วมมือประสานกันทุกๆด้าน ผมมั่นใจครับว่า จากนี้ไปเนี่ยเราจะมีความใกล้ชิดกันและสามารถปรึกษาหารือกันทุกๆเรื่องที่จะสามารถทำให้เกิดขึ้นได้ ผมเข้าใจว่าวันนี้จะมีการพูดกันถึงกิจกรรมร่วมกันใหญ่ๆ สองสาม เรื่อง วิ่งมาราธอนรวมไปถึงการที่ เทคโนโลยีสมัยนี้ เราเปิด Facebook และมี Instagram ใครอยู่ส่วนไหนของบางนามีรูปที่เกี่ยวข้องกับ เหตุการณ์เกี่ยวข้องกับบรรยากาศสิ่งแวดล้อมที่เราต้องการจะแบ่งปันกันเนี่ยส่งเข้ามาเราจะบริหารให้นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าจะเป็น Instagram หรือว่าใน YouTube ทั้งหลายเนี่ยเพื่อว่าสามารถที่จะ แลกเปลี่ยนบอกข่าวกล่าวกันได้ตลอดมีความเห็นอย่างไร ทุกคนผมเชื่อว่าต้องการทำให้ชุมชนบางนานี้ดีขึ้นและการขยายตัวของบางนาจะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง วันนี้ต้องขอบคุณครับและผมเชื่อว่าทุกท่านคงจะมีความเห็นที่จะช่วยกันบอกว่าเราจะทำอะไรร่วมกันให้เครือเนชั่นเป็นผู้ประสานให้เพื่อจะตอบสนองความต้องการของชุมชนเราทั้งหมดนะครับขอบคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณสุทธิชัยหยุ่นด้วยนะคะ ให้เกียรติเป็นเครือข่ายเดียวกันนะคะ เพราะว่าบางนาเนี่ยถึงจะติดต่อกับพื้นที่อื่นๆก็แล้วแต่แต่ว่าเรามีความเป็นปึกแผ่นมาก
ค่ะ
เรามี Twitter นะคะ เรามี Facebook แล้วก็มีในสื่อออนไลน์ต่างๆ ที่เราจะรู้ว่าวันนี้พื้นที่บางนาตรงไหนทำอะไรกันอยู่บ้าง
แน่นอนนะคะคนบางนาต่อไปอาจจะต้องฝึกมาใช้โซเชียลมีเดียกันบ้างแล้วนะคะเพื่อได้ติดตามข่าวสารอย่างกระชับฉับไวและรวดเร็วนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ เรียนเชิญลุ่งแจ่มค่ะ
เนี่ยทางเราขอเสนอตัวที่จะเป็นผู้ประสานงานให้กับชุมชนทั้งหมดนี้นะครับ วันนี้อยากให้รู้จักกับชุมชน เห็นบอกว่าที่นี่มีชุมบางนามีชุมชนอยู่ สี่สิบสี่ ชุมชน นะครับเห็น ครับเชิญเลยครับนั่นสกครับขอแนะนำ ชุมชนของบางนาจริงๆเนี่ยวันนี้พามาด้วยหรือเปล่า
วันนี้มีคณะกรรมการของชุมชนในพื้นที่สำนักงานเขตบางนาครับชุมชนในพื้นที่สำนักงานเขตบางนาเรามีทั้งหมดสามสิบเก้าชุมชนที่จดถูกต้องกับสำนักงานเขตบางนานะครับขึ้นกับกรุงเทพมหานครสามสิบเก้าชุมชนและมีชุมชนหนึ่งชุมชนที่ไม่ได้รับการจดรับรองเพราะว่าอยู่ในที่ซึ่งเป็นที่ที่มีเจ้าของนะครับที่ใช้คำที่ทางทางศัพท์ราชการใช้คำว่าที่บุกรุกนะครับ
ครับ
ที่ตรงข้างริมทางด่วนนะครับอีกหนึ่งชุมชนขออนุญาตนะครับท่านประธานโซน
ขอเชิญเลยครับ
ชุมชนและครับประธานชุมชนและคณะกรรมการชุมชนของบางนายืนหน่อยครับ
ออกมานี่เลยครับ
ทุกท่านขอขอเชิญทุกท่านเลยครับ
เชิญเลยครับเชิญมานี่เลยครับ
เอาเอาเอาเริ่มตั้งแต่ผมนะครับผมสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตบางนารองประธานสภากรุงเทพมหานคร นะครับเป็นรองประธานสภากรุงเทพมหานครปัจจุบันแล้วก็ ข้างซ้ายมือผมนี่เป็นประธานสภาเขตนะครับประธานสภาเขตสขดิษยานวกุลชัยครับคนที่สองก็สขวีรพงศ์ศักดิ์เตชะมณีครับและท่านต่อไปคุณอาสวงนิ่มน้อยเป็นประธานโซนเพี้ยนพินครับคุมอยู่เจ็ดชุมชนครับโซนเพี้ยนพินครับต่อไปนี่ คุณป้าฉลองนะครับเป็นประธานชุมชนบัวเกิดครับแล้วก็ต่อไปคุณวิทยาบัวคลี่นะครับชุมชนข้างโรงเรียนรุ่งเรืองอุปถัมภ์ครับและต่อไปประธานชุมชน ร่วมพัฒนานะครับเพื่อชุมชนโปสยานนท์ท่านใหม่เลยครับเพิ่งเลือกตั้งเสร็จป้าจรัญนะครับเพิ่งเลือกตั้งเสร็จพร้อมคณะกรรมการนะครับแล้วก็ถัดไปก็เสื้อเสื้อสูทยีนนะครับชุมชนทองใบเพิ่งขายที่ไปสองร้อยกว่าล้านนะครับที่นะ นะครับเป็นประธานชุมชนที่เป็นเศรษฐีที่สุดในพื้นที่เขตบางนานะครับแล้วก็ถัดไปป้าไพฑูรย์นะครับใส่เสื้อลายยีนครับประธานชุมชนวงสวัสดิ์ครับแล้วต่อไปเสื้อสีชมพูนะครับ ประธานชุมชนเลวัตเลวัตนะครับซอยลาซานสามสิบสองครับและข้างหลังก็ที่ใส่แว่นนะครับขอเชิญหนะครับใส่แว่นข้างหลังคุณตัวที่มีชื่อลงตอนที่จัดม็อบเสอ้ายชื่ออยู่ข้างแรกเลยครับชื่ออยู่คนแรกเลยคุณตัวนะครับแล้วก็แต่ท่านไม่รู้เรื่องนะครับท่านไม่รู้เรื่องครับก็มีท่านผู้การนครบาลท่านพลตำรวจตรีประยนต์ลาเสียขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านท่านก็โทรมาสอบถามใหญ่เลยอะไรเงี้ยนะครับแต่ตัวจริงท่านไม่รู้เรื่องเลยนะครับตอนนี้ท่านก็รายงานตัวท่านผู้กำกับสน.บางนาไปแล้วว่าไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับและข้างหลังท่านเสื้อเสื้อสีเขียวนะครับเป็นคณะกรรมการในโซนโซนร่มประดู่นะครับแล้วก็ขอคุณประโมทครับ ใส่แว่นตาประธานชุมชนหมู่บ้านไพโรจน์ครับ หมู่บ้านไพโรจน์นะครับแล้วก็ข้างหลังนะครับ หาพี่วิเชียนนะครับเฉลียงหนึ่งนะครับเอ๊ะแล้วคุณโจ้ประธานประธานชุมชนอีกท่านนะ ครับครับ ประธานโซนลาซานนะครับพี่ลุงละพินนะครับประธานโซนลาซานในซอยลาซานทั้งหมดขึ้นอยู่กับ คุณลุงละพินนะครับในการดูแลรับใช้ แล้วก็ประธานชุมชนหมู่บ้านสันติสันติครับวันนี้สันตินะครับแล้วก็ถัดไปเป็นประธาน ประธานโซนอุดมสุขนะครับ คุณโจ้ครับคุณโจ้คุณปรัชญานะครับถัดไปท่านผู้จัดการวิทูลนะครับไม่เป็นไร ครับก็อันนี้นะครับเป็นพวกเราที่จำกันได้รู้จักกันดีเพราะว่าผมเป็นสกมาสมัยที่สี่แล้วนะครับเป็นมาสมัยที่สี่แล้วต่อเนื่องตลอดตั้งแต่มีตั้งสำนักงานเขตบางนาเราก็มีความผูกพันกันในชุมชนนะครับและในชุมชนบางนาของเราเนี่ยทุกวันนี้นะครับรณรงค์ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นด้าน ปราบปรามยาเสพติดด้านการให้ความเข้าใจกับ พิษภัยของยาเสพติดของสิ่งไม่ดีด้านสิ่งแวดล้อมและการรณรงค์ในพื้นที่นะครับก็ขอตรงนี้ขอยก เครดิตให้กับท่านประธานโซนนะครับทุกๆท่านและประธานชุมชนและคณะกรรมการชุมชนนะครับและโดยเฉพาะแม่งานก็ผู้กำกับสน.บางนาครับ
ครับนี่ครับเป็นคนที่จะดูว่าเราจะมีความสุขหรือไม่โจรเข้าบ้านเราแล้วท่านจะไปจับให้หรือเปล่าที่ตรงนี้แหละครับ
พันตำรวจโทราชเดชบุญมนัสสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรสำโรงเหนือครับ
พันตำรวจเอกกันชน อินทรามผู้กำกับสน.บางนาครับ
พันตำรวจเอกชินวรโบราณินผู้กำกับสนประเวศยินดีรับใช้ครับ
ครับก็พันตำรวจโทถนัดบุญสุวรรณรัตน์นะครับสวปสนพระโขนงนะครับมีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้ มีส่วนเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่าย ชุมชนบางนาครับผมครับ
แล้วยังมีที่สำคัญนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งให้มาหาพวกท่านโดยตรงเลยนั่งอยู่นี่ฮะ ท่านผู้ว่านี่ท่านรองผู้ว่านะครับ
สวัสดีครับผมนายกวินชนิประสาทครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการครับจริงๆนี่ทีมเดียวกับผมนะสำโรงเหนือนะครับคือสำโรงเหนือคืออย่างที่ท่านสุทธิชัยได้พูดนะครับว่าตรงนี้ตั้งอยู่เขตกรุงเทพก็จริงนะครับข้ามคลองไป สิบเมตรนะครับก็เป็นเขตของบางแก้วนะครับเป็นเขตอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับทางหลังท่านไปทางนู้นก็เป็นเขตสำโรงเหนือแล้วครับงั้นชุมชนมันมีคำโบราณใช่ไหมคำว่าเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวครับเหตุเกิดที่ สมุทรปราการก็กระทบที่บางนาแน่นอนครับเหตุเกิดที่บางนาก็กระทบที่สมุทรปราการนะครับทางจังหวัดสมุทรปราการก็รู้สึกดีใจครับที่ได้ทราบว่าทางเครือข่ายได้เกิดเครือข่ายบางนาขึ้นนะครับเพราะว่าปัญหาต่างๆเนี่ยมันไม่ได้แก้โดยพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะครับเป็นการที่จะต้องร่วมกันแก้ไขนะครับอย่างปัญหาจราจรนะครับตอนนี้ที่ทำไมคนเวลาจะไปบางนาจะไปเมืองชลรถติดมากครับปรากฏว่าไม่ได้ทำในเขตกรุงเทพเลยนะครับทำในเขตสมุทรปราการผมนะครับทำคลองโพงเจ้าชัยยนชิตทำอะไรตั้งหลายกิโลเมตรคนกรุงเทพด่าพึมนะครับบ่นมากว่าทำไมแขวงการทางกรุงเทพ มีปัญหาอะไรเหรอครับไม่ใช่ครับปัญหาอยู่ที่แขวงการทางสมุทรปราการเราดำเนินการเองนะครับดังนั้นก็กราบเรียนว่าถ้ามีปัญหานะครับคงไม่ได้แก้กันโดยเฉพาะในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าชุมชนเมืองเนี่ยเป็นอะไรที่ขยายตัวได้เร็วมาก พื้นที่ตรงนี้กระทบกันตลอดเวลาครับโดยเฉพาะไม่กับบางนาท่านผู้ไม่กับบางนาท่านใดมาครับขออนุญาตเรียนทุกท่านทราบนะครับเมกะบางนาตั้งอยู่บ้านผมนะครับตั้งอยู่สมุทรปราการครับไม่ได้ตั้งในกรุงเทพมหานครนะครับนั่นแสดงว่าเป็นความร่วมมือของคนสมุทรปราการและคนกรุงเทพมหานครในร่วมกันจัดกิจกรรมนี้ขึ้นครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณมากนะครับอันนี้ก็เป็นทางฝ่ายภาคราชการนะครับขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับครับ
นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวไปพูดคุยกับท่านแรกนะคะตัวแทนจากภาคเอกชนค่ะคุณวรพงศ์สุขธีระอนันตชัยนะคะจากพาราไดซ์พาร์ครองกรรมการผู้จัดการสายการตลาดและผู้ผู้เช่าสัมพันธ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะทางพาราไดซ์พาร์คจะเข้ามามีส่วนร่วมกับโครงการชุมชนคนบางนายังไงบ้างคะ
จริงๆอยากกล่าวชื่นชมผู้บริหารของ KOM CHAD LUEK นะครับว่า แนวคิดเนี่ยดีมากนะครับ เป็นหน่วยงานที่มีความเหมาะสมด้วย เพราะว่าเป็นทั้งสื่อซึ่งมีสื่ออยู่หลายแขนงนะครับ ทั้งสื่อสิ่งพิมพ์และสื่อทีวีนะครับ การที่สามารถรวมทุกอาชีพมาแบบนี้ได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ทางเราเองพาราไดซ์พาร์คเนี่ยถึงแม้จะประกอบธุรกิจด้านศูนย์การค้า แต่ตัวศูนย์การค้าเราเองเนี่ยก็มีกิจกรรมเพื่อชุมชนโดยตลอดอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกับมัสยิดที่อยู่ใกล้ๆเรา กับสวนหลวงรเก้ากับวัด วัดต่างๆนะครับ งานบุญงานอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ร่วมมาโดยตลอด กับทางเขตประเวศเราอยู่เขตประเวศนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเขตติดกัน แล้วก็ทางเขตประเวศเนี่ยเราก็มีการ บริจาคพวกหนังสืออะไรต่างๆกับโรงเรียนเยอะมากนะครับ ยินดีทุกกรณีนะครับ ถ้าว่าทางนี้เนี่ยมีกิจกรรมที่คิดว่าอยากขอความร่วมมือกับทางศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์ค อยากจะมีอะไรเรายินดีร่วมนะครับ วันนี้เป็นวันเริ่มต้นที่ดีนะครับ เพื่อประโยชน์สังคม สังคมจะดีได้ทุกฝ่ายต้องช่วยกัน ผมคิดว่าคำพูดนี้ถูกต้องที่สุดครับ
อ่าบ้านใกล้เรือนเคียงกับเนชั่นของเรานะคะ
ค่ะ
ถัดไปทางซ้ายนี่เองไบเทคบางนานะคะ เรียนเชิญ Director of Marketing and Sales นะคะ
อืม
คุณคณิษฐาปุริค่ะเรียนเชิญค่ะ
เรียนเชิญค่ะ จัดงานก็ต้องที่นี่เลยนะคะ
เชิญค่ะ เชิญตรงกลางเลยค่ะ